มาประเมินการใส่ปุ๋ยในต้นกาแฟนะคะ เห็นใบไหมคะ ใบนี้ก็คือขาดไนโตรเจนนะคะ ชัดๆเลย พอหลังจากเราใส่ปุ๋ยไปนะคะ เนี่ย เป็นปุ๋ยมูลสัตว์ ยังไม่ใช้เคมีนะคะ ใช้มูลสัตว์กับ มูลโคกับ มูลตั๊กแตนนะคะ เปลี่ยน เลยนะคะ โดยเริ่มเปลี่ยนจากยอดด้านบน เปลี่ยนจากยอดด้านบนก่อนที่แตกใหม่ แล้วก็ใบข้างล่างก็ค่อยๆนะคะ ค่อยๆปรับสี มันจะปรับสีไล่ระดับลงมาจากใบจากยอดข้างบนนะคะ ที่ดูดธาตุอาหารไป เปลี่ยนเป็นสีเขียวแต่ก่อนเหลืองทั้งต้นเลยค่ะ เหลืองแบบนี้เลยเนี่ย แบบนี้เลย แล้วตอนนี้ก็คือ เห็นไหมคะ สีเขียวเข้ามา ทดแทนแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มปรับเปลี่ยนแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูอีกเนี่ยนะคะ ใบข้างล่างก็จะเหลืองแบบนี้ แล้วยอดเขียวนะคะ ได้ไนโตรเจนแล้ว ได้ธาตุอาหารเข้าไปนะคะ มีสองต้นที่มีลักษณะแบบนี้ นี่อีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้ก็คล้ายๆกัน หลังจากได้ธาตุอาหาร ดูดธาตุอาหารเข้าไปนะคะ ก็เปลี่ยน ยอดจะยาวขึ้นเลยนะคะ สังเกตชัดเจนว่ายอดจะไม่หดสั้น แล้วก็ยอดจะแตกออกใหม่แล้วก็จะยาวขึ้น แต่ใบล่างยังเหลืองอยู่นะคะ ใบล่างยังเหลืองอยู่ ไปเปรียบเทียบนะ สองฝั่งฝั่งนี้ธาตุอาหารไนโตรเจนจะต่ำ ส่วนฝั่งนี้ก็คือ จะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะคะ ฝั่งนี้ดินจะดีกว่า มันจะเขียวค่อนข้างเขียวตลอด อันนี้ก็จะเขียวเขียวกว่านะคะ ฝั่งนี้ คือดินจะดีกว่า สองต้นนี้นะคะ อันนี้กาแฟโรบัสต้านะคะ กาแฟโรบัสต้า ดูขนาดยอดยาวขึ้นนะคะ หลังจากใส่ปุ๋ยไป อันนี้คือความชัดเจนของ ธาตุอาหารไนโตรเจนที่มีความสำคัญกับการเจริญเติบโตของกาแฟนะคะ ยอดใหม่ที่แตกมาคือใหญ่อวบมากค่ะ ต้นนี้ก็ อาจจะไม่ค่อยงามเท่าต้นเมื่อกี้เท่าไหร่นะคะ เนื่องจากว่าจะมีร่มเงาของต้นไม้ตรงนี้นะคะ ต้นพิกุลตรงนี้ก็จะมีร่มเงา ก็อาจจะ ยอด กิ่งยอดสาขาอาจจะไม่ เติบโตใหญ่เหมือนอีกต้นหนึ่งนะคะ ฝั่งนี้ก็เห็นความต่างของสีเลย เห็นความต่างของสีอย่างชัดเจนเลย โดยเฉพาะยอดใหม่ที่แตกออกมานะคะ เห็นไหมคะ ยอดใหม่ที่แตกออกมา ก็เดี๋ยวเราก็จะ บำรุงไปเรื่อยๆนะคะ มาดูความแตกต่าง อันนี้ก็เป็นเหมือนการศึกษาไปด้วยเรียนรู้ไปด้วยนะคะ ก็ จะเห็นว่าปุ๋ยไนโตรเจนสำคัญกับการเจริญเติบโตของพืชมาก ดูใบตรงนี้เห็น ส่องมาทางนี้ชัดมากเลยนะคะความเริ่มเปลี่ยนสีของใบ มันไล่เปลี่ยนสีเลยนะคะนี่ เกษตรกรที่ปลูกกาแฟจึงมีความจำเป็นนะคะ ที่จะต้องใช้ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกเข้าไปในแปลงด้วยนะคะ จะลดการชะล้างพังทลายของดิน แล้วก็ทำให้ ปุ๋ยอื่นๆที่ใส่เข้าไปนี่ก็จะเป็นประโยชน์กับพืช แล้วก็ดูดไปใช้ได้มากขึ้นนะคะ